วันนี้เป็นวันเด็กนะคะ เดี๋ยวหนูจะ วันนี้อากาศดี แล้วเป็นยังไงมั่งวันนี้ เดี๋ยวจะไปเที่ยววันเด็กกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสาธุChannel วันเด็กค่ะ ที่อบตลาดหญ้า ดูบรรยากาศทั่วๆไป
เราก็
เหมือนเด็กนักเรียนเลย
ก็จะมีลูกชิ้นแซ่ ส่วนชิ้นที่สองจะเป็นผลิตภัณฑ์
บรรยากาศทั่วๆไป กิจกรรมของอบตลาดหญ้า
ส่วนอย่างที่หกนะคะก็จะเป็นลูกชิ้นทอดนะคะซึ่งตอนนี้ มาแล้วนะคะขายที่นี้รู้สึกจะกำลังเริ่มจะทอดแล้วนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นรพสตบ้านหนองแกนะคะก็จะมีขนมปังนะคะร่วมมากับอสมหมู่ที่เจ็ดนะคะอ่าวันนี้ร่วมออกซุ้มให้กับน้องๆหนูๆได้ทานกันเลือกคนที่ซื้อไอศครีมได้นะคะ ค่ะนะคะวันนี้นอกจากว่าซุ้มการแข่งขันแล้วนะคะเราก็จะมีของเรื่อยๆนะคะกลุ่มแม่ค้าตลาดไทยวันนี้ก็จะมี
อันนี้เป็นการจัดงานวันเด็กของ ชาวอบตลาดหญ้า
ไม่เอาเลยไปเนี่ย
นี่ก็ เอารถถัง เอาไว้ให้เด็กดู ก็เป็นพลทหารราบที่เก้า ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ